ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมา สอน วิธีหาเงิน ในเกม HeadShot นะครับ ก็ วันนี้นะครับก็ นั่นแหละครับตามที่บอกก็เดี๋ยวไปดู กันเลยครับหนึ่งนะครับ นี่ครับทุกคนต้องมี อะไร ตัวเคลียร์ครับ จะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็สามารถหาได้จากอีเวนท์ทั่วไปนะครับ แล้วก็พวกโค้ดที่เขาแจกตาม Facebook ก็ เนี่ยครับเข้าไปดูใน รับไอเทมฟรีจาก Facebook ก็ได้แล้วก็เข้าไปครับ จะมีโค้ดอยู่นะครับ ก็ นี่ครับวิธีการหาครับสมมุติเราขาดแคลน เงิน ผมบอกว่ามันดีมากครับบอกเลย ขาดแคลนเงินใช่ไหมครับก็ เข้าไปที่อัปเกรดปืนก็ได้ครับ เราขาดแคลนไอ้พวก อะไรล่ะวัตถุดิบ ปืนนะครับก็ เข้าไปนะครับเนี่ยพอกดขาดอันนี้สมมติขาดนี้นะเหมือนผมนะครับก็ กดเข้าไปที่อะไรล่ะ ไม่มีวันถอยก็ได้หรือว่าทีละก้าวก็ได้ครับ ก็เขียนว่าเคลียร์ครับเห็นไหมครับเคลียร์ ก็คือคุณต้องเล่นให้ผ่านก่อนนะครับ คุณผู้ชมต้องเล่นให้ผ่านตรงนี้ก่อน ให้ผ่านเป็นกี่ดาว2 2 3 ดาวมั้งครับไม่แน่ใจเหมือนกัน ก็อะไรนะทีละก้าวใช่ไหมครับก็เคลียร์ แล้วก็ถ้าคุณผู้ชมมีน้อยก็ทีละใบก็ได้ครับ หรือว่าอันนี้คือ10 ครั้งนะครับ ครับผมอันนี้ก็เวลาที่รับคือมันจะ คูณของหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ <coughs> ขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยสบายครับช่วงนี้ ฝนตกครับ ก็ผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ ก็เคลียร์เลยครับ คืออันนี้มันจะดีอย่างหนึ่งครับไม่ต้องไปเสียเวลาเล่นครับ นะครับได้ EXP 120ด้วยครับ แล้วก็ได้ของวัตถุดิบมาเยอะพอสมควรเลยครับ ได้เงินทีละ300 388นะครับคูณ10 ครั้งเข้าไปก็ เป็นพันเหมือนกันนะครับตาหนึ่ง แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องมีตัวเคลียร์นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวไปดูเลยครับ หมดใช่ไหมครับ ผมมีอันที่ดองอยู่ครับ <laughs> ผมดองไว้เยอะ โอเคฮะ ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากครับ